สวัสดีจ้า มิกกี้มินนี่ ครัวอีสานจ้า มื้อนี้มดก็สิพาพี่น้องมาเก็บเห็ดบดนะคะเนาะ จ้ะ เห็ดบดที่แม่ แม่ปลูกไว้ เอาออกกันจ้ะ เบิ่งเห็ดนำกันพี่น้อง หลายหลายนี่จ้ะพี่น้อง หลายหลายจ้ะ กำลังพอแกงเลยค่ะ มีแต่ดอกงามๆเลยนะคะเนาะ จ้ะ เดี๋ยวมดสิมาเก็บนะคะเนาะ เก็บไปแกงเช้านี่ แกงกินเช้านำกันพี่น้อง กล้องอาจจะอยากสั่นๆแหน่นะคะพี่น้อง โอ้ ดอกอ่อนพอดีแกงนะคะพี่น้อง เห็นบ่เนาะ จ้ะ หลายคักพี่น้อง เก็บใส่ตู้เย็นไว้สักก่อนนะคะ นี่จ้ะพี่น้อง หลังจากที่มดเก็บแล้วเนาะค่ะเนาะ มดก็สิไปหาเก็บผักมาแกงเห็ดบดนะคะเนาะพี่น้อง จ้ะ เก็บใหม่ๆนะคะ ยังแต่ดอกน้อยๆนะคะ เดี๋ยวตอนแลงมดก็มาเก็บอีกคราวเดียวค่ะ มันถืกแดดแล้วมันก็สิใหญ่ไว นี่จ้ะ เดี๋ยวมดไปเก็บผักขามาแกงเห็ดบดกันเนาะค่ะเนาะ ไปจ้ะ ไปเก็บผักขานำกันจ้า สามต้นพอได้กินจ้ะพี่น้อง ค่ะ หมากม่วงดกดกพี่น้อง ดกขนาดเลยจ้า เดี๋ยวไปเอาตะกร้าเห็ดก่อน เดี๋ยวพี่น้องได้แล้ว นี่ค่ะ เช้านี้มาแกงเห็ดนำกันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เห็ดบดก็เก็บใหม่ๆ พี่น้อง เห็ดบดก็เก็บใหม่ๆ ผักขาก็เก็บใหม่ๆ ค่ะพี่น้อง จ้ะ ไปแกงเห็ดกันค่ะ เช้านี้ก็ได้เมนูแกงเห็ดบดนะคะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะเนาะ คลิปนี้มดไปแกงเห็ดกันเด้อจ้า